โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สอง กรกฎาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที อียิปต์พบแคนาดา อาร์เจนตินาพบเปอร์โตริโก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที บัลแกเรียพบโปแลนด์ ญี่ปุ่นพบเบลเยียม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที โครเอเชียพบเยอรมนี เซอร์เบียพบไต้หวัน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ตุรกีพบเปรู จีนพบตูนิเซีย เวลาตีสองสิบห้านาที ไทยพบเม็กซิโก บราซิลพบโดมินิกัน เวลาตีสองสิบห้านาที สหรัฐอเมริกาพบสเปน อิตาลีพบชิลี ช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเวิลด์